เอาขออนุญาตนะพี่นะ เป็นไรมา เป็นไรมา
นอน
นอนไม่หลับมาขอเช็คใกล้หน่อยเช็คก่อนนะเป็นไรนะ
ใช่
เอาเป็นไรมา
นอนไม่หลับแล้วก็สุขภาพไม่ดี
เอ้าทำไมได้คู่ล่ะ ไปสบตาใครมาหรือเปล่า ไปสบตาใครหรือเปล่า
ตอนเนี้ยมัน
โดนคุณใส่มาอีกหรือเปล่า
จะอ้วกแล้วมันก็
เด้อเอาเอาเอามามาผู้ชายมานี่ผู้หญิงเนี่ยขออนุญาตลงไปวิทานะหันหลังหน่อยเดี๋ยวพี่จะเช็คดูที่เป็นไรขออนุญาตเอาเท้าวางหน่อยนะ
ใจสั่น
ครับ
เดี๋ยวของไม่ดีจะได้ขับออกไปเลย เออ
อันนี้ก็โอ้ยขาที่ออกหมดเลยคนอืม
เนี่ย ยุคนี้นะ บางคนคนที่เขามีวิชาอาคมอ่ะ เราแค่สบตาเขาก็ไม่ได้นะเขาก็เล่นแล้วนะเนี่ยพ่อแม่พี่น้องนี่แค่สบตาเฉยๆนะสบตานิดนิดๆเออ เดี๋ยวนี้ใจร้อนกันเยอะใช่ไหมคนมีวิชาอาคมสบตานิดเสกของปั๊บเลยเอออันตรายเหมือนกัน
โดนรถชนหนักเพราะว่าเข้าไปอยู่บ้านไปสามวันโดนรถชน
นี่เขาโดนคุณใส่เหมือนกันนะเขาเสกของเข้าบ้านแล้วนะ เราเคยได้กลิ่นธูปเหม็นๆบ้างไหมในบ้าน
เคยครับ
เนี่ยเขาเขาเนี่ย สมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเจ้าองค์แรกว่า เนี่ยเอาสร้อยมาเอาใส่หน่อยเดี๋ยวใส่หน่อย
เขากำลังตีกันอยู่ จริงไหมจริงไหมจริงไหมไม่จริงจริงไม่จริง
เนี่ยเขาเขาเล่น คนทำไสยศาสตร์นะ คนทำคุณใส่เขาเสกมาโดยตรง ที่บ้านของพี่สองคนน่ะ ได้กลิ่นธูปเหม็นๆไหม
ได้กินครับ
ได้กลิ่นเป็นธูปเหม็นๆเลยนะ
อ่า
เออ นั่นน่ะ จะได้รู้ไง ไม่ใช่ผมจะพูดเลื่อนลอย ผมต้องสื่อก่อนแล้วว่ามีอะไร ไม่ได้บอกผมนี่ใช่ไหมว่า
ไม่ได้บอก
บอกผมไหม
ไม่ได้บอกครับ
เพิ่งเจอผมครั้งแรกถูกต้องไหม
ครั้งแรกครับ
เออ แล้วนี่ตั้งใจมาหาเหรอผมเหรอ
ตั้งใจปาแฟนมา
อยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
ผมอยู่อุบลแฟนอยู่นครปฐมครับ
โอเค เป็นมากี่ปีแล้ว
เป็นมาสามสี่ปีแล้วครับ
สามสิบปีไปหา หลวงพ่อมั้งหรือยัง
ไป
ฮะ หลวงพ่อมากี่องค์แล้ว
ไปหา ไม่ไม่ได้ไปครับ
แล้วไปหาคนขับของไหมคารวงคารวาสน่ะ
ส่วนใหญ่ไป ไป ไปครับ
ไปกี่สำนักแล้ว
ไปสองสำนักครับ
ออกหรือยัง
ก็ไม่ออกครับ
เออ
มันก็ยังเป็นอยู่
ดึงสร้อยขึ้นมาหน่อยดึงขึ้นดึงสร้อยขึ้นมาหน่อยเอาสร้อยอะดึงขึ้นมาหน่อย
นี่เหรอ
ดึงขึ้นมาหน่อย ดึงขึ้นคอมาหน่อย
ไม่อะ
ดึงน้ำลาย
อ๋อ อาการเป็นยังไงเล่าให้ฟัง พี่ผู้หญิง
นอน
พี่ผู้ชายอะเออพี่ผู้หญิงด้วยเอ้าเล่า
นอนไม่ค่อยหลับ นอนไม่ค่อยหลับค่ะ แล้วก็เป็นแบบป่วยบ่อยทำงานไม่ไหว แล้วมันก็รู้สึกว่าแบบเหมือนแบบบางทีนอนอ่ะ มันเหมือนมีแบบมีอะไรแบบมาแบบมาหาเราอะไรเงี้ย
ผีไต้หงสิบพญานาคสิบโอ้เล่นปอบเลย ปอบมีสิบสองนะ นี่บ้านเรามีคนเข้ามาเยอะไหม
ที่บ้าน
เราสองคนอะ
ก็มีเข้ามาเยอะครับ
เขาฝังหุ่นไว้ในบ้านด้วยนะ มีคู่กรณีไหมมีมีรู้สึกว่าใครทำอะไรอย่างเงี้ย รู้ตัวหรือเปล่า
ไม่รู้อะ
ที่บ้านตั้งตั้งศาลเป็นปู่ฤาษีอะค่ะ
ฮะ
ตั้งศาลปู่ฤาษี
ตั้งศาลปู่ฤาษี
อ่าเอาไว้ไว้หลังบ้าน
อยู่ทิศอะไร
มันอยู่หลังหลังบ้านเลยอะค่ะ
เลยเรายืนกลางบ้านอะศาลอยู่ทิศอะไร
ศาลศาลพระภูมินี้อยู่
ทิศตะวันออก
ศาลฤาษีอะ
ศาลฤาษีนี่อยู่ท้ายครัวค่ะ
แล้วศาลพระภูมิอยู่ทิศอะไร
ทิศเหนือนะ อยู่ทางแบบ
คนละทิศกันใช่ไหม
อ่าคนละทิศคนละทิศ
อยู่คนละทิศ
เยี่ยมมาก
แต่แต่ทีนี้ไม่ไม่ได้ไหว้เขาแล้วอะ
เออเข้าใจ
ฤาษีอะปู่ฤาษีอะค่ะ
ฟังให้ดี ถ้าเรายืนอยู่กลางบ้าน ศาลฤาษีที่เราเอาเสาอะเสาฤาษีไปปักไว้อะอยู่ทิศอะไร ถ้าเรายืนกลางบ้านเช้าเช้าพระอาทิตย์จะขึ้นทิศตะวันออก
อยู่ฝั่งเนี้ยค่ะ
ศาลฤาษีอยู่ทิศอะไร
อยู่ทิศตะวันออกครับ
ศาลฤาษีอยู่ทิศตะวันออกใช่ไหม
อ่า
แสดงว่าพระอาทิตย์ขึ้นตะวันออกหลังบ้านใช่ไหมช่วงเช้า
หลังบ้านครับ
ถูกต้องไหม
ครับ
ช่วงเช้าพระอาทิตย์ขึ้นตะวันออกคือหลังบ้านถูกต้องไหม
ครับ
เราตั้งศาลฤาษีไว้ทิศตะวันออกนะ
อ่า
ถูกนะ
ครับ
ศาลพระภูมิ ตั้งอยู่ทิศอะไร ถ้าเรายืนกลางบ้าน
กลางบ้าน
เช้าเช้าศาลฤาษีพระอาทิตย์ขึ้นตะวันออกศาลพระภูมิอยู่ทิศอะไร
อยู่ทิศไอ้ตะวันตกอ่ะ
ตะวันตก เข้าใจไหม
อ่า
พระอาทิตย์ตอนเย็นขึ้นทิศตะวันตกตรงศาลพระภูมิเลยใช่ไหม ใช่ไหม
ตรงครับ
ตรงไหม
ตรงครับ
ถูกต้อง โอเค ในตำราหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่เรียนวิชามากับหลวงพ่อปานวัดบางนมโค ถ้าตั้งศาลพระภูมิไว้ทิศตะวันตก ชิบหายแล้วตายโหงจำไว้ ไปถอนศาลซะเข้าใจถอนออกไหม
ครับ
เอาไปจำเริญน่ะจำเริญก็หมายถึงว่าเอาเอาไปไว้ เขาเรียกว่าข้างปงข้างป่านะเข้าใจไหมจะทำวันไหน
แล้วที่บ้านนะคือเขาไม่เชื่อค่ะเราต้องทำไงคะ
เอา
คือเขาบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านอ่ะเขาคุ้มครองอยู่ดีเขาบอกว่าดีอะค่ะแล้วเราไปยุ่งไม่ได้
คุ้มครอง ใครเป็นคนตั้งศาลพระภูมิไว้
ก็แม่กับป้าค่ะแต่หนู
แล้วแม่กับป้าอาการเป็นยังไงบ้าง
เขาก็ป่วยแต่หนูไม่เคยไหว้เลย
คือแม่ป่วยใช่ไหม
ก็ป่วยอยู่ป้าก็ป่วย
ป่วยทั้งคู่เลย แล้วคุ้มยังไงให้ป่วย เราเคยบอกจุดนี้เขาหรือเปล่า
เขาไม่ฟังอะค่ะคือเขาบอกว่าดี
ดี แล้วป่วยหนักไหมทั้งสองคน
ก็ออดออดแอดแอดอะค่ะ
เอาแล้วดียังไงอ่ะเขาเขาเป็นคนตั้งเหรอ
เขาสองคนนะคะ
รู้ว่าทำไงดีอ่ะ
ก็เนี่ยหนูคือหนู
แล้ว แล้วเราบ้านอยู่ที่นี่เปล่า
ใช่
จำเป็นต้องอยู่ใช่ไหม
คือเป็นบ้านเกิดหนูเลยอะค่ะ
เออทำไงดีนะตำรามันว่าอย่างนั้นน่ะ ผมก็ไม่รู้จะทำไงได้แค่แนะนำนะ ใช่ไหม
ใช่
เออ
เพราะว่าเขาไม่เชื่อคือเขาเป็นแบบว่าเขาคนคนใหญ่กว่าเราไงเขาก็บอกว่า
เข้าใจเข้าใจ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีแล้วเราก็แย้งไม่ได้ไง
เออเออเออเอาไม่เป็นไรนะ เราก็ทำให้เรา เดี๋ยวผมอุทิศให้เราเบาบางก่อนแล้วกันนะ
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วศาลพระภูมิก็ไม่ต้องไหว้เพราะไปไหว้ผีไปไม่มีประโยชน์หรอก
อ่า ค่ะ
นะฮะ
แล้วเราคือคือเราก็ตั้งไว้อย่างนั้นแต่เราไม่ต้องไปไหว้เขาใช่ไหมคะ
จริงๆมันต้องถอนออกไปไม่งั้น ผีมันก็มีกำลังเขาก็อยู่ในศาลนั่นแหละ
อืม
เขาก็เล่นทั้งครอบครัวนั่นแหละ
อืม
แล้วชิบหายแล้วไตโหงด้วยตำราหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกอย่างนั้น
อืม
ตั้งศาลไว้ที่ตะวันตก ชิบหายแล้วไตโหง เปิดเข้าไปดูสิใช่ไหมฮะ
อืม
พิมพ์เข้าไปดูเลย ก็จะมีความรู้กันทุกคนนะฮะ เราถึงเป็นอย่างนี้ไงใช่ไหม
คือแบบจะทำงานก็ทำไม่ได้เลยอ่ะพอจะทำทำเอาเดี๋ยวเป็นอีกละ
เจ็บป่วย ใช่ไหม ใช่ไหมพอเวลาเราไปเอ่อที่คาสิโนอ่ะใช่ไหมชิปจะหายไปเลยใช่ไหม <laughs> เอองั้นเดี๋ยวไปคาสิโนนะเขาห้ามนี่หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกอย่างนั้น
อืม อ่า
ใช่ไหมชิบหายแล้วตายโหงตั้งไว้ที่ตะวันตกตำราเป็นอย่างนั้นนะ
ค่ะ
อ้าวเชื่อเชื่อหรือยังอ่ะที่เราเป็นอย่างเงี้ย เชื่อยัง
ครับ
เชื่อค่ะ
อ้าวเดี๋ยวกันขับออกไปก่อนขับผีออกไปก่อน อันนี้ไปทำสักคนละคนละห้าร้อยแล้วกัน วัดไหนก็ได้นะ
ค่ะ
ครับ
เออไปอุทิศให้กับพูดผีปีศาจในบ้านทั้งหมดเลยใช่ไหมเออในศาลในบ้านทั้งหมดเลยนะฮะแต่ศาลนั่นน่ะน่าจะดีนะศาลพ่อฤาษีอ่ะ
อืม
นะเรารู้สึกไหว้แล้วรู้สึกสบายใจไหม
ก็สบายใจ
เออ แต่ไหว้อันนั้นดูกุ๊กกูไหม เอออ่ะเดี๋ยวให้พี่ผู้ชายใส่หน่อยนะเอออ่ะอย่าลืมไปทำบุญนะเออทำบุญทั้งคู่แหละคนละห้าร้อยห้าร้อยอุทิศตรงกันอ่ะอุอุทิศให้งูเขียวหางไหม้ด้วย เหมือนพ่อปู่ที่ศาลอีกศาลน่ะที่เป็นพ่อปู่อะปู่ก็พยายามช่วยลูกแล้ว แต่ว่าผีเยอะเกิน ปู่ก็ไม่ไหว เอออันนั้นไหว้ได้ปกตินะ
ครับ
ฉันชอบกินนี่นั่นนะสารสารปู่อ่ะปลาทูทอดกับน้ำพริก
อ๋อ
เราเคยหิวปลาทูทอดกับน้ำพริกบ้างไหม
เคย
ท่านจะสื่อมาที่ร่างกายเราด้วยนะว่าอยากกินปลาทูทอดกับน้ำพริกจังเลย เคยบ่อยไหม
เคยครับ
เอาเอาไปซื้อไปถวายท่านนะปลาทูทอดน้ำพริกและข้าวเปล่านะ
ครับ
น้ำแดงสักขวดใช้ได้แล้ว ให้ท่านคุ้มครองเราสองคนแล้วกันนะ
ครับผม
ตรงนั้นเราก็ปล่อยไว้นะอย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะฮะนะโชคดีนะ